ทุกคน วันนี้จะมาสีข้าวกัน สีข้าวหรือปั่นข้าว ดูกองข้าวสิคะทุกคน กองเบ้อเริ่มเลย อ่าโยนโยนโยน มีหน้าที่โยนก็โยนโยนโยน สองสามคนช่วยกันค่ะทุกคน อันนี้มีหน้าที่กรอกรองข้าว เอารองไป ทุกวันนี้สบาย ไม่ต้องตีให้มือเจ็บ แค่เอากระสอบรองไว้ ข้าวก็ไหลลงมาเต็มกระสอบเลยค่ะทุกคน สบายเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าจะได้กี่กระสอบ ถ้าให้ดูจากกองข้าว น่าจะได้ร้อยกว่ากระสอบอยู่ค่ะทุกคน เยอะไปไหม เยอะสิดี ใครๆก็อยากได้เยอะๆ ได้มาแล้วสองกระสอบค่ะทุกคน วันนี้เจ้าของข้าวลานข้าวเนี่ยจะเลี้ยงอะไรเนาะ ข้าวได้เยอะขนาดนี้เลี้ยงอะไรเนี่ย จะเป็นต้มไก่หรือลาบเป็ดคะเนี่ย หรือจะเป็นโหยไก่ พันข้าวปุ้น หรือจะเป็นยำรสแซ่บเนาะ อยากรู้จริงๆ นึกถึงสมัยก่อน ตอนที่เรายังเป็นเด็ก ไม่มีรถสีรถปั่นแบบนี้ค่ะทุกคน ลำบากมาก รู้สึกว่าช่วงนั้น อากาศจะหนาวเย็น แล้วก็ใช้ไม้ฟาดเอาทีละกำค่ะทุกคน ไม่ได้สะดวกสบายอย่างทุกวันนี้ อากาศก็หนาว แต่ดูแล้วเหมือนสมัยก่อน ตีข้าวฟาดข้าวแต่ละทีคลึกครื้นน่าดูค่ะทุกคน แล้วก็ไม่ได้ใส่กระสอบไว้แบบนี้ด้วยนะคะ พอเขาฟาดหรือตีเสร็จก็จะกองไว้ในลานข้าว แล้วถึงจะเอากระป๋องตักค่ะทุกคน ขึ้นทีละกระป๋อง คิดดูกว่าจะเต็มรถค่ะทุกคน ตักใส่รถเสร็จแล้ว เอาเข้าบ้านก็ต้องไปตักขึ้นยุ้งขึ้นฉางอีกค่ะทุกคน ไม่ได้มีกระสอบใส่แบบนี้ค่ะ นอกจากตอนที่จะเอาไปสี ถึงจะโกยใส่กระสอบอีกทีนึงค่ะทุกคน สมัยนี้มีแต่ใส่กระสอบไว้สบาย ตอนไปสีก็ไม่ได้ยากค่ะ ยกกระสอบไปเลยไม่ต้องมาตักอีกรอบนึง ก็สะดวกขึ้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ทีนี้ก็รวบและรวบข้าวที่หล่นที่เหลือ เสร็จแล้วค่ะ ใกล้จะมืดพอดี เสร็จก่อนมืดค่ะทุกคน พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ก็คงจะพอดีมืดค่ะทุกคน มีคนมาคอยให้กำลังใจด้วยแหละ กำลังใจล้นหลามเลยค่ะทุกคน กระสอบสุดท้ายแล้วค่ะ กำลังรองอยู่ เสร็จแล้วก็จะได้ขนขึ้นรถปิกอัพ ดูสิคะทุกคน ได้ร้อยกว่ากระสอบ โม้ไหมคะทุกคน อยากได้เยอะอะเนาะ ก็ต้องพูดให้เยอะไว้ก่อน <laughs> พูดเล่นกันไป เราไม่เครียด เราไม่ซีเรียสค่ะทุกคน พูดเล่นก็จะได้หัวเราะ พูดเล่นขำๆกันค่ะ เสร็จแล้วก็นั่งพักผ่อนกันตามอัธยาศัย หายเหนื่อยแล้วก็เก็บข้าวเข้าบ้านค่ะทุกคน ตัวเล็กมาให้กำลังใจค่ะ